อ่ะโอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องข้างขึ้นข้างแรมรู้จักไหมข้างขึ้นข้างแรมคืออะไร อ่ะเอางี้ดีกว่า อ่ะหนูอ่านคำถามพร้อมกันสิ
หากนักเรียนสังเกตดวงจันทร์บนพื้นโลกนักเรียนจะมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างเป็นอย่างไร
อ่ะ เออเวลาเราอยู่บนพื้นโลกเนี่ย เรามองไปมองดวงจันทร์มันเป็นยังไงลูก เคยสังเกตไหมแต่ละวันแต่ละวันดวงจันทร์มันรูปร่างเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
บางวันมันก็กลมเต็มดวงเลยเนาะ เออบางวันมันก็แค่ครึ่ง บางวันมันก็เป็น
โค้ง
เป็นเสี้ยวเออเขาเรียกว่าเป็นเสี้ยว แล้วรู้เปล่าว่าทำไมดวงจันทร์แต่ละวันอ่ะ มันถึงรูปร่างไม่เหมือนกัน เพราะอะไร
เป็นแรม
เพราะว่านี่ไง การเปลี่ยนรูปของดวงจันทร์เกิดจากอะไร
ดวงจันทร์
เออดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง เรารู้อยู่แล้วว่าดวงจันทร์อะมันหมุนรอบตัวเอง แล้วมันก็เป็นยังไงโคจร
รอบโลก
รอบโลกไปด้วยใช่ป่ะเออ มันเลยถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไง บางวันเราก็เลยเห็นเป็นดวงกลม บางวันเราเห็นครึ่งดวง บางวันเราเห็นเป็นเสี้ยว เออ มันก็เกิดจากเหตุผลนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ลองดู ว่าดวงจันทร์แต่ละวันอะ1 เดือนมีกี่วัน
1 เดือน
30 วันอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าดวงจันทร์แต่ละวันหรือว่า รูปร่างมันเปลี่ยนไปยังไงอ่ะ ดูอันแรกครูจะเริ่มจากอันแรกก่อน
แรม 55 ค่ำ
แรม15ค่ำให้หนูสังเกตดวงจันทร์ตรงหน้าจอนี้นะคะ อันนี้หน้าจอนี้ก็คือเปรียบเสมือนว่าเรายืนอยู่บนพื้นโลกแล้วเราเห็นเป็นยังไงอ่ะวันแรม15ค่ำเราเห็นเป็นยังไงลูกเห็นไหม
มืด
มืด
มืดเออมืดเลย อันเนี้ยแรม15ค่ำอ่ะเขาจะเรียกว่าคืนเดือนดับเคยได้ยินปะ เคยได้ยินคำว่าคืนเดือนดับปะเออคือวันนั้นอ่ะมันจะไม่มีแสงจันทร์มันจะมืดอ่ะแล้วพอดวงจันทร์แรม15ค่ำปุ๊บอ่ะครูลองเลื่อนเลื่อนไป ขึ้น1ค่ำเป็นยังไง เริ่มเห็นยัง
เห็นแล้วแต่เห็นนิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำเป็นไงลูก แสงสว่างเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มขึ้น
อ่ะเพิ่มขึ้นใช่ป่ะแสงสว่างเพิ่มขึ้น ไปถึงขึ้น4ค่ำอ่ะพอครูเริ่มขึ้น5ค่ำ6ค่ำ7ค่ำไปถึง8ค่ำเป็นยังไง
เริ่มเห็นแล้ว เริ่มสว่าง
ก็คือเห็นครึ่งดวงถูกไหมเออสว่างครึ่งดวง ไปอีกปุ๊บ มา12ค่ำเต็มดวงยัง
ยัง
ยังแต่เกือบแล้วใช่ป่ะเออ ปุ๊บพอมา15ค่ำเป็นไงลูก
เต็มดวง
เต็มดวง
เต็มดวง วันที่พระจันทร์เต็มดวงเราเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญ เคยได้ยินปะเหมือนวันอะไรเหมือนวันอะไรที่ผ่านมา
วันลอยกระทง
วันลอยกระทงก็คือวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
เดือน12อ่ะพอดวงจันทร์มันสว่างเต็มดวงเสร็จแล้วปุ๊บทีเนี้ยคือมันสว่างสุดๆแล้วหนูคิดว่าต่อไปมันจะต้องเป็นยังไงทีนี้ มันสว่างแล้วอะ มันจะค่อย
จาง
ๆจะค่อยๆมืดลงแสงสว่างเริ่มค่อยๆหายถ้าเมื่อไหร่ที่แสงสว่างเริ่มค่อยๆหายอ่ะมันจะเป็นคืนเดือนแรมแล้วอ่ะพอมันขึ้น15ค่ำเต็มแม็กและปุ๊บต่อมามันก็จะเป็นแรม1ค่ำ
แรมหนึ่งค่ำ
เห็นปะไม่เห็นเนาะ เห็นการเปลี่ยนแปลงวะ
เห็นครับ
อันเนี้ย 15
เห็นครับมันหมุน
มันหมุนกลับพอมาแรม2ค่ำ
เริ่มมืดแล้ว
เริ่มมืดนิดนึงนิดเดียว
เริ่มมืดเริ่มมืดแล้ว
เห็นปะ
มืดแล้วมืดแล้ว
ปุ๊บ พอมา แรม8ค่ำเป็นยังไง แสงสว่างลดลงครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งแล้วก็สว่างครึ่งหนึ่ง
เริ่มลดลง
เลื่อนมาอีก มาถึงแรม12ค่ำ
เยี่ยว
เริ่มไม่มีแสงแล้ว
เริ่มไม่มีแสงแล้ว
เสี้ยวเป็นเสี้ยวเลย
พอมาปุ๊บแรม15ค่ำ
มืด
มืดเนี่ย
แต่มันยังคู่แต่มันยังมีเทาๆอยู่
ที่เราเห็นเป็นเทาๆแบบนี้เพราะว่าอะไรลูก มันเกิดจากแสงสว่างของดวงอาทิตย์ มันก็เลยทำให้เราเห็นอยู่
อ๋อ สะท้อนมา
ใช่สะท้อนมานิดนิดนึงแต่ไม่ได้สว่างขนาดนั้น อันเนี้ยก็วนไปครบ1เดือนพอเริ่มเดือนใหม่มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
ครูครับในกระดาษครับให้ระบายตาม
ใช่เดี๋ยวครูให้ระบายตามนั้นก็คือเริ่มจากแรม15ค่ำก่อน แรม15ค่ำเราต้องระบายเป็นสีอะไรลูก
สีดำค่ะ
เอาสีไหนเป็นสีดำดีอะ ไม่มีสีด
สีฟ้า
สี
ำสมมุติสีไหนเป็นสีดำดี
ฟ้า
เหลืองครับเอ้ยเอาสีขาวครับขาวขาว
ขาวเป็นสีดำ แล้วเอาสีเหลืองเป็นสีดวงจันทร์ที่มีแสงสว่างนะ งั้นแสดงว่า
เหลืองสีดำ
แรม15ค่ำ ต้องระบายดำหมด เดี๋ยวครูให้หนูเอาสีดำอะระบาย ทั้งดวงเลย แล้วพอมา อันที่สองอะ ปึ๊บ ขึ้นกี่คำเนี่ย ขึ้น4 คำ
กูระบายออกเทาๆได้ปะ
ได้ระบายเทาๆดำๆมืดๆก็ได้ ขึ้น1 ถึง 7 คำ สีดำเป็นยังไงลูกค่อยๆจางลงหรือสีดำเพิ่มมากขึ้น
จางลง
จางลง
สีดำค่อยๆจางลงเริ่มเห็นแสงสว่างของสีเหลืองถูกไหม เริ่มเห็นแสงสว่างของสีเหลืองแล้วนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีดำก็เริ่มจางลง พอมา8ค่ำ
สีดำเริ่ม
เป็นยังไง
น้อยแล้ว
ครึ่งหนึ่งอะครู
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็น แสงสว่างของดวงจันทร์ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเงามืด
กระดานนี้
สีดำ
เลย
พอมาอันนี้ครึ่ง12ค่ำ
เกือบเต็มแล้ว
เกือบเต็มแล้วแสงสว่างเกือบเต็มเลย สีดำเหลือแค่นิดเดียว พอมาครึ่ง15ค่ำ
สว่าง
ดวงจันทร์สว่างเต็มดวงเราก็ระบายสีเหลืองเลยเต็มดวง พอมันสว่างเต็มที่แล้วเต็มแม็กแล้ว ต่อไปคิดว่ามันจะเป็นไงต่อ
มืด
เริ่มมืดปุ๊บ เริ่มมืดนิดนึง
เพราะตอนระบายดวงจันทร์เป็นสีเหลือง
ได้ระบายให้ระบายดวงจันทร์เป็นสีเหลือง เริ่มมืดนิดเดียว เริ่มมืดนิดเดียว ตรงนี้สีดำนะเราให้สีขาวเป็นสีดำ พอมาแรม8ค่ำ
มืดครึ่งหนึ่ง
มืดครึ่งหนึ่ง สว่างครึ่งหนึ่ง
ตรงเลยครูตรงกันตรงเนี้ย
มันไม่ครึ่ง แต่ด้านบนอะตรงแต่ด้านบนอะตรงครึ่งหนึ่ง
อันสุดท้าย
เหลือเสี้ยว
เหลือแสงสว่างแค่เสี้ยวเดียว นิดเดียว
เสี้ยวน้อย โอ้ทำไมเสี้ยวเยอะจัง
ก็ที่เหลือก็เป็น
ด
สีดำ
ำ
พอวนกลับมา15ค่ำเหมือนเดิมก็ มืดค่ะโอเคเดี๋ยวให้ ทำงานได้
เลย เขียนเลยใช่ไหม
เขียนเลยเขียนเลย